และมีไข่มุกเป็นตัวหลัก ส่วนเหลือก็ได้รับการกำจัดไปได้ในช่วงของช่วงการระบาดโควิด สิบเก้า ด้วยการขับไล่ศัตรูพืชในไร่ ผ่านด่านชายแดนไทย เพื่อนำข้าวของ ลงมารับจาก
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะนี่ก็อยู่กับเกม Outlast นะผมแล้วก็มีแขกรับเชิญนะครับกี่กี่คนวะ ก็หลายก็หลายคนอยู่ใช่ไหมเหอะนะครับวันนี้ผมก็มาเล่น part ที่ห้านะครับผมมา เอาละ part ที่ห้านี่ก็ ยังไงเดียโอ้โหมาถึงเห็นเลยสวัสดีครับโอ้โหนี่มันผีมีควยนี่หว่ามาดูกันครับ
พูดโด
ป่วยพุ่ง
นี่ดูนี่ครับน่าโอ้โหมันถือมีดด้วยกูไปแล้วสัตว์ทางไหนอะนี่เหรอโอเคครับเราจะ เอ้ยจุ๊บเอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บโอ้ยโอเคครับ
เป็นเหี้ยอะไร
เฮ้ย โอ้โหแม่ง
แขกรับเชิญพิเศษนะครับกล้ากล้ากล้าไฮล็อกนะ
โอ้โหแม่งยืนมองเอ้าเฮ้ยเอ้า เออ เออโอเคครับเราถึง เฮ้ยหายไปไหนอะเอ้า โหมีรอยเลือดเลยครับคุณผู้ชมสงสัยแม่งเดิน
<laughs> หนักหนัก
แม่งแม่งเดินไปแล้วนี่หว่าอ่า ที่ยังมีอะไรครับมันมีฐานอะไรมั่งอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยมีแฟ้มโอเคเราอ่านกันหน่อย โอเคครับ เอ่อไหนวะ โน้ตอ่าไม่มีแค่เลยมึงเก็บแฟ้มทำไมวะ อ๋อเก็บแฟ้มเพื่อเขียนโน้ตนะแล้วก็ อะไรอย่างกันแหละ ต้องมีแบตเตอรี่นี่ไงแบตเตอรี่ yeah แล้วก็ ไงต่อเดีย เข้าไปเข้าไปเข้าไปมันเงียบกันนะเงียบกันไง
Fuck you
ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเหมือนใครเดินตามมาวะ โอเคทางนี้เข้าไม่ได้โถ่เอ้ยแม่งล็อกอะล็อกล็อกล็อกแม่งล็อกเลย อะไรวะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ยโอ้โหมืดด้วย มืดมืด เฮ้ยใครบอกใครบอกสีใครวะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ไอ้คิดโอ้โหแม่งถอดหัวคนโอ้ยกูไปแล้วไปแล้วกูรีบไปดีกว่า เข้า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  เอาเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ยคิดเฮ้ยมาดิเอ้ยมีคีย์การ์ดมีคีย์การ์ด yes กูไปแล้วไม่ต้องไปเปิดตรงนั้นแหละไม่มีอะไรมากไปกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูไปแล้ว see you again next time ไป
ใครบ่นอะไรวะ
ไปแล้วกูเนี่ยบน
หนักนะเนี่ยหนักนะเนี่ย <laughs> หนักนะเนี่ย
โอเคครับเราเปิดห้องนี้ได้แล้ว ห้องนี้มีอะไร มีอะไรไม่มีเลย
ก็มีอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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 ใครทำอะไรใครทำอะไรวะ
เป็นอะไร
ใครทำใครทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยกูไปแล้วทางนี้กูกูอ้อมกูอ้อม อ่าไม่ต้องมีใครอยู่อะไรเฮียกูต้องอ้อม
เพื่อนมีความสุขแล้วก็พอใจ
ทำยังไง
พูดเยี่ย
<laughs> เพื่อนเพื่อนเพื่อนมีความสุขแล้วก็พอใจอะครับ
เออเสียงอะไรเสียงอะไรเอ้ยงี้ก่อนงี้ก่อนงี้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เสียงอะไรวะ ไปยัง ไปยังไปยังกูไปแล้วไอ้เหี้ย โอเคมันไปแล้วครับเราต้องเดินไป ไปเปิดสวิตช์อะไรอย่างเนี่ยครับก็ตรงนี้นะ มันให้เปิดสวิตช์อะไรอย่างนะ แล้วที่นี่มีอะไรมั้งไม่มีถ่านเลยเหรอ กูต้องการแบตเตอรี่อ้า
เดี๋ยวกูซื้อให้สัตว์ไม่ต้องไปขอมันหรอก
เลยเฮีย
ที่ไหนวะเนี่ย
ทานไฟฉายตากบอะไรเงี้ย
ที่ไหนวะเนี่ยที่ไหนวะเด้ฉัน
อ่าไม่
โกโก้ครั้นช์
สวัสดีที่ไหนเนี่ย
อืม
นี่มันที่มันที่ไหนอะไม่เคยรู้จักที่ไหนเลยที่นี่คือที่ไหนเปิดประตู
ไอหมา โอ้เบส
เปิดประต
โยเบส
ูที่นี่คือที่ไหนเอ่ย
นี่คือที่บ้านไอ้นัท
นี่มีสวิตช์ด้วยเปิดชิง ปุ้ม เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อ้วนมาไอ้อ้วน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 พังประตูมาแล้วพังประตู
มึง ดังทิ้งไว้ เปิด
เมียน้อยนัดมานะฮะ
แล้วพังประตูมาแล้ว หืมยังไงกระจกไม่ยังไงกระจกก็ไม่แตกแล้วเว้ยไอ้ชี้มันแตก วิ่ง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 เอ้ย มีที่ขึ้นมีทางขึ้นมีทางขึ้นกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
หนักเนี่ย
มาวะโอ้โหตรงหน้ากูเลยไอ้คีด คีดคีดคีด ไอ้คีดไอ้คีด ไปยังวะไปยังวะ
หนักนะเนี่ย
ไอ้คีด ไปยังวะไปยังวะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วอ๋อ ทางไหนทางไหนอ่ามาให้เราลงครับ ลงก็ลงวะ โอ้ เฮ้ย อะไร
มันมาคุยกับมึงเหรอให้ลง
แล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว มาแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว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 โอ้โหว้าวเอา เอาเฮ้ยเรา โดนไฟระเบิดมาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย อีกูตกมาที่ไหนวะเนี่ยแย่ เฮ้ยที่ไหนอะอีแย่ ที่นี่ไม่อยากอยู่จริง มืดด้วยอ่ะมืดซะด้วยมืด ต้องเปิดแฟลชเลยครับตรงนี้ครับไม่งั้นมันไม่ได้หรอก ไหนต่อไหนไปไหนต่ออ่ะ ไหนต่อเฮ้ยมีคนนอนอีก โอเคแม่งมืดว่ะเฮ้ยใครมาใครมาใครมามีคนมามีคนมามีคนมากูแอบกูแอบกูแอบ ไอ้ก้า
อะไร
อยู่วะเอาอยู่ <laughs> คิดว่ากูอยู่คนเดียว ไอ้ฟุกมา
กูก็โยไอ้ฝากก็โย
ใช่อะ
มึงอะคนเดียวเลยเนี่ยแฮ่ เป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
เฮ้ยมีคนเข้ามาไอ้คิดเข้ามา อย่ามาดิโอ้ยตรงหน้าไปเลย ไปเลยอย่ามาที่นี่ไม่มีใครอยู่ ที่นี่ไม่มีใครอยู่
ไม่มีเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
<laughs> ไปมันไปแล้วไปโอเคทุกเตรียมพร้อมกลับ ไปยังวะไอ้คิดไอ้คิดไอ้คิด กูเปลี่ยนแบตเตอรี่แป๊บอย่าออกมาอย่าโผล่มานะ
เดี๋ยวมีคนถามเดี๋ยวมีคนบอกไอ้เหี้ยมึงด่าพ่อกูทำควยเลย <laughs> คิดเนี่ย
เฮ้ยไอ้คิดยังยังไม่ไปอีกเหรอไอ้คิดยังไม่ไปยังไม่ไปกูแอบต่อกูแอบต่อ
ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
ปิดดีกว่า ยังไม่ไปอีกโถ่กูจะไปไงอะ
ลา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 
โอ้ยเข้ามาอีกแล้วเข้ามาอีกแล้วเข้ามารอบสองมาบ่อยจุงเบย มาบ่อยจุงเบย เดินเข้าเดินออกอีกทีกูวิ่งเลยนะอีกทีกูวิ่งเลยนะ โอเคโอเคโอเคคราวนี้กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว โอเคคราวนี้กูวิ่งดูกูคราวนี้กูใส่เกียร์หมาพลังงานหนักดูโดนนี่นี่ เงียบไว้เงียบไว้เดี๋ยวเดี๋ยวคิดไม่เห็นเดี๋ยวคิดไม่เห็น เชี่ยมันเห็นแล้ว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 ช่วยด้วย see you again next time
นัทไม่ตะโกนดังๆอะนัท
จะกลัวทำไมเรา โดนโดนแล้วโดนแล้วกูไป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 แล้วสายกูไปแล้ว
ร้องอ่ะ
ไอคิดมาไอคิดมาแล้ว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 ทางนี้ต้องทางนี้ต้องไปทางนี้ทางนี้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ กูไปแล้วไอคิดตามมาวะ ตามมาวะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไรสั่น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 อะไรทางนี้ไปทางนี้แล้วไปทางนี้แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้ย อ้าวไปไหนแล้ววะ เฮ้ยโอ้ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วไม่ไหวว่ะ โอเคครับ
เร็วจังวะ
เดี๋ยว ไม่ไหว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 เดี๋ยวทีแล้วเนี่ยไม่รู้อะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อ part หน้านะครับเมื่อกี้แม่งก็เจอไอคิดไปแล้วรอบหนึ่งครับคราวนี้เราจะเจออะไรเดี๋ยวติดตาม part หน้า part ที่เท่าไหร่วะ
หก
part หกเออนะครับโอเคครับเดี๋ยว bye bye หน่อยครับ เงียบ bye bye หน่อยครับสวัสดีครับ bye bye ครับพี่ ไม่ bye ช่างแม่งครับโอเคครับ bye bye
บ๊ายบาย
หรือสวัสดี
เจอกันใหม่ สวัสดีมันดูสวัสดีทำไมแม่งตอนเที่ยงแล้วโอเค
กูไนท์ก็ได้ กูไนท์เลยนะ
โอเค bye bye เออใครใครมาใครมาโอเค
เกย์ไอ้สัส
เออ bye bye เอ้ยคุณบายจริงไหมเนี่ยเฮ้ยอย่าพึ่งดีกว่า
ไม่ต้องมาแอปเบลเล่นไปเลย
เออกูไปแล้วกูไปแล้วไม่เล่นแล้วกูไม่เล่นแล้วเดี๋ยวค่อยต่อต่อ
เล่นไปเลย
part หกนะ part หกนี่จะมีอะไรเราจะติดตามกันนะฮะอ่า โอเค bye bye แล้วกันคราวนี้ของของจริงแล้ว อ่า